เจ้าของร่างกายที่หนาแน่น บึกบึน อวบอัดทุกสัดส่วน ผู้เป็นเพื่อนกับฝูงนกและปลา มันกินหญ้าเป็นอาหาร ยักษ์ใหญ่เหล่านี้อาศัยตามทุ่งหญ้า แหล่งน้ำ ห้วยหนองคลองบึงและบวก ด้วยนิสัยอันดุร้าย ขี้โวยวาย และการอยู่รวมตัวกันเป็นฝูงของมัน มันจึงเป็นเจ้าถิ่นในน่านน้ำและทุ่งหญ้าแห่งนี้ วันนี้ฉันจะพาคุณมารู้จักกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่บนทุ่งหญ้าในเขตร้อนแห่งนี้ มันก็คือควายนั่นเองค่ะ ควายเป็นสัตว์ที่มีความผูกพันกับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ จากหลักฐานภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์ของมนุษย์โบราณ ปรากฏภาพควาย วัว ปลา และสัตว์ป่าบางชนิด มันถูกเขียนอยู่ตามผนังถ้ำต่างๆ แสดงให้เห็นว่าควายเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของมนุษย์มาตั้งแต่โบราณก่อนประวัติศาสตร์แล้ว ในประเทศไทยเชื่อว่า ควายมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับวิถีชีวิต เช่นการใช้แรงงานด้านการเกษตร การขนส่ง การคมนาคม แม้แต่ในการสงคราม ก็ยังมีการใช้ควายเป็นพาหนะในการต่อสู้กับข้าศึก เช่น สงครามของพี่น้องชาวบางระจัน ในชนบท ควายไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้แรงงาน แต่ยังผูกพันกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง ราวกับเป็นสมาชิกในครอบครัว มีการจัดงานประเพณีที่สะท้อนถึงความรัก ความผูกพัน ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ เช่น ประเพณีแข่งควาย การทำบุญเลี้ยงควาย หรือการใช้ควายเป็นสัญลักษณ์ในงานประเพณีต่างๆ เพื่อแสดงออกถึงความขยัน ความอดทนและความซื่อสัตย์ ปัจจุบันนี้มีการนำเทคโนโลยีและเครื่องมือเครื่องจักรกลทางการเกษตรมาใช้ เพื่อทุ่นแรง เพิ่มผลผลิตและอำนวยความสะดวกให้เกษตรกรอย่างแพร่หลาย ความจำเป็นในการใช้ควายในภาคเกษตรจึงลดน้อยถอยลง จนทำให้เกษตรกรจำนวนมากเลิกเลี้ยงควายไปแล้วก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นยังมีคนอีกจำนวนมากที่มีความพยายามจะเลี้ยงและอนุรักษ์ควายไทยไว้ เพียงเพราะความรักความผูกพัน การเห็นคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจ และคุณค่าทางจิตใจที่มีความรักความผูกพันกันมาอย่างช้านานจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ควายไม่ได้แปลว่าโง่ ควายไม่ได้หมายถึงต่ำต้อยด้อยค่า แต่ควายนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความสุข ความรัก ความมีชีวิตชีวา ความอุดมสมบูรณ์ เชื่อมโยงภาพจำและเรื่องราววิถีชีวิตของคนในอดีตจนถึงปัจจุบัน ส่งต่อความอบอุ่นนี้ถึงคนรุ่นหลังในอนาคต ฉันหวังว่าควายและมนุษย์จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อิสระเสรี มีความรัก เมตตาและเกื้อกูลกันตลอดไป สวัสดีค่ะ